สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับครับ MANPES สองพันสิบหกหรือ MANPES สองศูนย์หนึ่งหกครับ วันนี้ก็ ทำรับชมก่อนจริงไม่ทันกันแล้วก็ของจริงไม่ทันก็เลยต้องมาทำ รับชมหลังจริงนะฮะ ในวันนี้ครับทีมชาติไทยนะ จะไปบุก ชาติอินโดนีเซียนะฮะ ที่สนามของอินโดนีเซียสนามก็อาจจะไม่ค่อยเหมือนของ ชาติอินโดนีเซียเท่าไหร่นะฮะ รอ จริงนะครับ ทีมชาติไทยก็จะลงมาในระบบ สามนะสองสามสองครับแต่มันไม่มีนะก็เลยปรับ ไปมั่ว ทีมชาติ เบอร์เออนักเตะของทีมชาติอินโดนีเซีย ก็ชื่ออาจจะไม่ค่อยตรงนะผมแค่ปรับแค่เบอร์ให้มันตรงเฉยๆนะ จะมาไล่เรียงรายชื่อตรงนี้เลยครับตอนนี้นะครับ ทีมของอินโดนีเซียผมไม่รู้จักนะ จะพูดว่าประเทศอินโดนีเซียทีมชาติอินโดนีเซียอินโดนีเซียรู้ของ ทีมชาติไทย มาในระบบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ชาติ อินโดนีเซียนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ทีมชาติไทยนะฮะมาใน ชาติอินโดนีเซียนะ มาในระบบสามเออขอครับสี่สองสามหนึ่งครับมันไม่มีครับสี่สองสามหนึ่งมันมีแต่สี่สามสองหนึ่งนะก็เลยเอามา ก็ อินโดนีเซียมาในระบบสี่สองสามหนึ่งผมจะพูดอย่างนี้เลยนะ ก็ ทีมชาติไทยนะครับมาในระบบสามสองสามสองแต่มันไม่มีผมก็เลยพูดเป็นว่า สาม สามสามสองสองอีกนะ ผู้รักษาประตูก็เป็นกวินธรรมสัจจานันท์ครับกองหลังนี้ ธนบุญเกษารัตน์ครับอดิศรพรหมรักปทุม ชูทองครับกองกลางมีสระอยู่เย็นครับชาลิชปุยที่ตองโนครับธีรทรนวลมาพันธ์ ชนะ จิบสงกระสินครับสองแดนหน้าเป็นนี้เป็น สีโรจน์ฉัตรทองกับ อันธีรศิลป์ยัง เราไป นี่เป็นระบบครับผลการแข่งขันเป็นไงเราไปรับชมรับฟังแค่นี้กันเลย สวัสดีขอต้อนรับวันที่สนาม ของอินโดนีเซีย การคลิปนี้ผม ให้ท่านผู้ชม ดูเสร็จนะคลิปหน้าผมก็จะมา ที่อินโดนีเซียจะมา ประเทศไทยของเรามันเยือน อ่าส่งส่งก็เปลี่ยนนี่ อ่าถ้าใครอยากได้ลิงก์ เซฟไปก็ สอนนะฮะสอนสร้างลิงก์เซฟนะครับผมทำ สร้างไม่เป็นนะ โอเค ขอไหมครับอันนี้คือ ตอนนี้นะ ฝั่งนี้ บรรยากาศในสนามก็ สวยดีครับ หน้าตาก็อาจจะไม่ค่อยเหมือนนะฮะ อาจจะไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ครับ ทีมชาติไทยนะฮะก็ประมาณนี้อ่ะน่าไปครับ โอ้ซีโร่หน้าไม่ค่อยเหมือนอันนี้สองของชาติไทยอะไร แอบไปที่ของทีมชาติอินโดนีเซีย ก็ดังนี้นะฮะ ไปดูเลย เราไปดูกันเลยครับว่าทีมชาติไทยกับอินโดนีเซีย เนื้อกันนะ ค่ะของจริงนี่ ของจริงนี่ทีมชาติไทยไป ที่ไปเยือนมาเราก็พ่ายกับอินโดนีเซียไป หนึ่งประตูต่อสองนะฮะ อินโดนีเซียชนะ แล้วก็ ที่มาเยือนบ้านเราที่ราชมังคลานะฮะ ก็ไทยเราก็คว้าแชมป์ เอ เอฟ ซูกิไปได้นะครับ โดยสองประตูต่อศูนย์นะฮะทีมชาติไทยนะฮะ ก็ในเกมนี้ ไปดูเลยครับ ตอนนี้ครับกวิน เปิดมาครับ ในโอ้โหเอาชนะทิพย์ได้ไหมโอ้โหตัวเล็กเกินครับ ตอนนี้อินโดนีเซียขอรางวัลวันนี้มาก โยมาแล้วชิปนะฮะโอ้โห ชิปพลาดไปให้ ทีทอนโอ้โหไปฟาวล์ครับของอินโดนีเซียไปฟาวล์ซีสิงหรือเปล่านะที่ต้อง เปิดให้ชปุยไม่ใช่ป่ะครับที่ครับทีสิงครับเปิดให้ทีสิง ทีสิงโยกมาหนึ่งเอาสองยาวยิงโอ้โห ผู้รักษาประตู เอาเซฟดีมาก มงโขกมาอ้าว สวยครับอ้าวชปุย ให้ทีทอน ทอน สองขึ้นมาให้ตุ้ม ตุ้มวิ่งไปอย่างเร็วครับ โอ้ยฟ้าแล้วครับเอาไม่ฟ้าครับต่อไป นี่ชนะทิพย์ เมื่อกี้อ่าสินจีสิงครับจะให้ชนะทิพย์โอ้ชนะทิพย์จะยิงไหมเขาครับ ทีนี้โคมาแล้วที่ตองน่าจะใช่ที่ตองนะ โอ้ยดีเดี๋ยวให้สโลดไปถึงแล้วชะปุยตอนนี้ ชะปุยให้กับสโลด สโลดโยกให้กับ ให้ให้ที่สิงครับ อ่ะที่สิงเซียมอน อ่ะที่สอนโคมา ตอนนี้อินโดบุกแต่ จะได้กับอินโดนี่ซูซี่มากเลยโอ้โห เล่นของนะครับนั่นมงนะ ตอนนี้ปทุม ทุ่ม ลงไปแล้วที่ต่อ ครับตอนนี้ปทุมครองบอลมาแล้ว เปิดยาวไปชนะดิบอืมแรงเกินนะ ชนะดิบแต่บอลไม่อยู่เลย ไม่ได้จับแล้ว แรงเกินนะ โอ้โห สกัดออกไปนะ ของเรา นะเขาพูดชื่อผิดพลาดประการใดก็ขอไปด้วยนะ โอ้โหเอาเอาลูกศูนย์นะโอ้โหอะไรครับ เอาปทุมครับงงเลยครับเอาโค้งตัวไหนครับโอ้โห โอ้โหนี่มันความผิดพลาดของทีมชาติไทยเลยนะนี่ครับปทุม หรือกวินนะฮะเนี่ย เปิดมานะฮะ โอ้โหผิดพลาดมากเลยครับ ใครครับ โหปทุม หรือกวินนะ เตะทำให้เข้านะ แล้วน่าจะเป็นปทุมนะฮะ หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับอืม โอ้โหหนูยิ้มแก้มปีเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยมาลงไฮไลท์เกม ช่วงสุดท้ายแล้วเดี๋ยวขออยาก กินน้ำก่อนนะเพราะว่าโอ้โหเจ็บคอมากเลยนะ อีที่ต่างก่อนนะครับ ขออนุญาตนะกินอีที่ต่างก่อน โอเคครับ เรามาดูข้างหลังกันเลยว่าทีมชาติไทยจะ พลิกดีไข่แตกหรือเปล่านะฮะ ไปดูกัน ดูชนะทิพย์ ไอ้สารสาร บอลมาโอ้โหอิโดครองมันแย่งมาได้ครับ โอ้โห ทำงานมากครับ พี่สอนแย่งสกันไม่ไม่ดีครับจังหวะนี้โอ้โหคลิกกลับมาอิโด ตอนนี้ ตอนนี้อิโดครองบอลได้ดีอยู่ครับ มาแล้วโอ้โห อ่ะพลิกกลับมา โอ้ยโดจะบุกอือหือตอนนี้สกัดไม่ได้ครับชะปุยหรือเปล่าครับเป็นคนสกัด อือหือตอนนี้โอ้ยโด โอ้โหเปิดยาวมาอีก มาครับอิโด โหโยมาแล้วเบอร์เจ็ดดีโดนี่อันตรายอันตรายครับ กับไทยด้วยครับที่ต้องระวังนะดู เบอร์เจ็ดนะ ตอนนี้ มาแล้วครับ ส่งมาแล้วโอ้โห ชับ ชะปุยทองบอลนะ ยาวมาชนะทิพย์ได้จับสักทีครับเดี๋ยวนี้ด้วยสารัตโอ้ยสารัตชนะทิพย์ไม่ได้อีกครั้งหนึ่งโอ้โหชนะทิพย์ จับไม่ได้ครับโอ้โหขาเล็กด้วยครับ ขาเล็กครับขาเล็กนะ ตอนนี้ครับตอนนี้โอ้โหอินโดบุกมางัดบ๊อบชนะชนะทิพย์ โยกไปแล้วอดิศรอดิศรให้ดีสมุน สมุนให้กับชบุยชบุยโอ้โหสมุน มาแล้วครับจังหวะนี้สกัดมา กบมาไม่ดีครับโอ้โหอะไรที่ต้องให้ เธอ สาสาไลชนิดสนาทิพย์ วิ่งมา ไปเจอ สารัตแล้วก็มีเสียง ไม่ด้วยครับเพราะว่าสร้างบ้านเขาสร้างอะไรโอ้โหแล้วยิง เอาเลยโอ้ยขอรับหนึ่งหนึ่งก็โอ้โหที่เราสิงนะครับโอ้โห ไปครับ มีกึดกึดขอให้ความสบายครับ โอ้โหสุดยอดครับทีมสิงห์ได้ครับทีมชาติทีมชาติไทยนำขอให้ครับตีเสมออินโดนีเซียไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วนะครับดีครับหมูนี่ครับ ก็คือมันเป็นช็อตที่ชนมนอะไรสีโรดยิงแล้วแล้วทีสิงห์สกัดเข้ามาเลยอะ แล้วสีโรด ตักกลับมาแล้วโอ้โหนี่ครับ เราดูภาพช้าเลยครับ สีโรดแต่กลับมายิง แรกก็ไม่เข้าทีสิงห์โดนเข้าอีกสองหนึ่งโอ้โห ถึงว่าตัวนึงนะครับทีมชาติไทยกับอินโดนีเซีย ทีมชาติไทยยังไม่เปลี่ยนตัวนักเตะเลย เนี่ย แต่นี่ทีสิงห์ แล้วผม เปลี่ยนตัวคนนักเตะก่อนนะเอา มิก้าบาว กรวีนะกรวีนะลงมาแทนแล้วกัน ลงมาแทนไอสอนแล้วกันนะอะไรนี้เดี๋ยว เชียร์ยิ้มไม่ออกแล้วเพราะว่าตอนมาตอนตีเสมอแล้วครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะ ไอสอนลง โดครับ โอ้กรวินลงหัวแทนนะ ตอนนี้อินโดนีเซียโอ้โหโอ้โหมา โอ้ยที่ต้อง สิง ที่ วิ่งมา พี่ทอน โอ้วิ่งช้าๆอย่าวิ่งช้าเลยครับพี่ทอน พี่ทอน เปิดตะกลับมาโอ้โห อะไรดีครับ จะหลุดอือไปไม่ทันนะ ก่อนนะ วันนี้ มองมุมแล้วทุ่มไม่ถูกไหมครับอือยิงเปิดแนว ยังไงโอ้โหอีโดครองมันมาดีมากแล้วหมดเวลา การแข่งขันครับโอ้โห ครับ ทีมชาติไทยนะครับ เสมอกับอินโดนีเซีย ก็ต้องไปต่อเวลาแล้ว ต่อเวลาถ้าเสมอกันดีก็ ลุ้นโดนจุดโทษเลยนะเดี๋ยวมวยเกม กันนะฮะ แต่กลับมานะ จริงไม่ดีครับที่ ของเรานะ ถ้ามีแล้วนี่ครับดูโอ้โหเนี่ยเสียบอลเสียบอลตรง ท่าตรงนี้ครับตอนนี้ วิ่งมา ชนะดีนะครับ วิ่ง วิ่งไกลๆครับ ครับ เรียบสิ่งไม่ซ้ำก็ เดี๋ยวมาดูแฮตทริกกันนะ สิ่งใช่แผนเก่าเปล่าครับ ไม่ใช่ฮะ ก็ ไปดูว่า มันต่อเวลาครับเป็นการต่อเวลาพิเศษนะ ไทยกับอินโดนีเซีย อะไรครับ ข้อความมาผมขอลบกันนะ อย่าครับไปลบข้อความว่า เรากำลังจะเก็บตังค์ซื้อโน้ต ซื้อคอมเนี่ย ต้องการซื้อโน้ตบุ๊กแล้วก็จะซื้อจอยเกมมานะ เล่นกัน นะ นี่อินโดนีเซียบุกมาอย่างนั้นนะโอ้ยกลืน อินโดนีเซียยังไงครับ ตีฟาวล์ โอ้ย นับมองคง ไป เดี๋ยวอยากกินน้ำก่อนนะ เดี๋ยว มา มา ตัวบนไหนยี่สิบถึงไหม ตัวอะไรที่ การต่อเราหมดละ อืออือ เราเรากันต่อละ นะครับ สามสี่สี่สิบ จะได้ใช่ ดูดูครับดูเลย เราจะนี้ดู อ่ะบุกมาเอาเว้ยทำไมเขาจะได้ชนะดีชนะดิ นี่นะครับสิโรดโอ้ยจะกลับมาสิโรดจะได้ กลับมาแล้ว ชิปเออคอยครับไม่ได้ชิปมาวงใบหนึ่งแล้วยิง โอ้โห จิตตรงตรง กลับขึ้นฟ้าเลย ข้างข้างไปนิดนะ ไปนิดเดียว ครับทีสิที่ต้องรู้ละ
ที่ต้อง สแกนมาอ่าตัวนี้ของมันไม่ดีมากครับที่ต้องดู หามุมอยู่หามุมมีหามุมเปิดนะที่ต้อง สีเราสีรถยิง อ้ายไม่เข้า เข้ามาแล้วนี่ยิง ไม่ติด บล็อกนะอาทิตย์ จะเข้าหรือจะโทษครับมาลุ้นกันต่อ อ่า เราโหโดนที่โทษครับ ทีมชาติไทยโดน กันมา มาดูว่าจะโทษเลยผมโอ้โหหนึ่งศูนย์ครับโอ้ เฮ้ยเสมออยู่ครับ สิ่งแตกต่าง กวิน ไม่ดี ซีโร่จะต้อง สามลูกดาวมาหัก โอ้ยอันคา ชนาธิปสงกระสิน อืมสมอยู่ในสวัสดีมากจะได้ยินโดย โอ้ยกวิน ลูกของทีม จิตอน เสียไปได้ที่ถึงอ้าวโอ้โห สามสี่อย่างเงี้ย ยิง เอาให้มาเอาบนที่ลงลุ้นคนเดียวเดี๋ยวไปว่าโอ้ยเข้าไว้ สุดที่ก้าวไกล yes เชี่ยเออ สุดนี้ก้าวไกลครับทับปุย อืม โอ้ย สุดที่หายครับ ก็ยัง ได้โอ้ อือหือคำ โซซี ไม่ดีครับ เดี๋ยวดูเนี่ย ท้องโอ้ยยิงกันแล้วกันอะไรกันเลยครับผม เข้าอีกแล้ว เข้าตลอดเลย โอ้ยดูยากนะดูดูขอร้องนะ ดูยาก
บ่กินบ่กิน
ก็วินโอ้โหยังเข้ามา โอ้โหต้องไปดูกับสามประตูแล้วเกาหินทั้งสัญญาณันครับ โอ้โห มาครับมาดูกันว่าเกาวินนะว่าจะลงไปครับไปครับ ดูว่าดูจะทัด เยอะไปโอ้ย ทีมชาติไทยอินโดนีเซียไปบ้านเขาครับ โอ้ยสกอร์ เดี๋ยวจะโทษนะครับ มาไปเลย ถ้าชอบก็ขอฝากกดติดตามครับกดไลค์ กด subscribe ผมด้วยครับเพื่อจะได้กำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอสำหรับวันนี้ MANPES สองพันสิบ ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดี สวัสดีครับ